สูงกว่า
ถึงเขาจะขาย
เขาก็มี
แพงกว่าแต่ต้นทุนเขาก็สูงกว่าเรา
ค่าใช้จ่าย
อืม
น้ำไฟ เอยพนักงาน เนาะแอร์ใช่ไหม
อืม
คาเฟ่
อืม
ที่ถ่ายรูป
ไปกินค่าใช้จ่ายเขาก็เยอะแบบนั้นอ่ะเขาต้องทำสถานที่ให้มันน่า เข้า อันนี้นมสดน้ำผึ้ง ต่อไปนมชมพูบัน
อันนี้อะไรนะ เป็นกลิ่นของยังไงนะใส่น้ำผึ้ง เหมือนดอกไม้ที่ตัดมา
เนี่ยเมื่อวานเราสั่ง เนี่ยแบบ แต่ว่า พอสั่งอันนี้ก็ได้อันนี้สั่งอันนี้ก็ได้อันนี้แบบ
อืมไม่เคยสั่ง เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้สั่งนมชมพูสั่งนมเย็น
ใช่นมเย็นก็คืออันนี้แต่ถ้าชานมเย็นอันนี้
ใช่สั่งนมเย็นปุ๊บมันไม่ได้อันนี้มาแล้วก็สั่งนมเย็นเย็นตลอดใช่ป่ะล่ะแล้วก็ได้นมชมพูเย็นนี่แหละก็คือนมชมพูไม่ได้ปั่น แล้วมีไปอยู่ร้านนึงก็ไปสั่งแบบเนี้ยแล้วได้นมเย็นมาเย็นแบบเนี้ยคือนมเย็นธรรมดาน่ะไม่ได้นมชมพู แล้วพอถามว่าอ่ะไหนตอนจะกินบอกว่าจะไปซื้อนมเย็นอยู่ไหนบอกเนี่ยนมเย็น ทำไมเราส่งเรารับมือนี้ส่งมือนู้น
ใช่ไหม
อยู่บ้านไม่รู้เลยไม่เคยได้ออกไปกินในบ้าน
น้องผู้หญิงที่เขาขายอ่ะเขาไปสอบงานกันอยู่ ถ้าเขาติดงานเขาก็คงไม่ได้มาขายให้
ลูกสาว
ลูกสาวค่ะเป็นแม่นี่แหละขายเอง